สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวผมจะมาพูดถึงหลิงจือเฉิน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ หลิงจือเฉินสามารถพูดได้ว่าเป็นคนแรกที่ไม่มีพลังวิญญาณ แต่สามารถก้าวสู่การเป็นเทพขั้นหนึ่งได้ ซึ่งเธอทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดถึงกันนะครับ แต่ตามหลักปกติแล้วถ้าคนธรรมดาอยากเป็นเทพอย่างมากก็ต้องมีลูกที่สืบทอดตำแหน่งเทพแล้วลูกก็พาขึ้นแดนเทพใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่นถังซานถังอูหลินหรือถังซวนอีที่พาพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่บุญธรรมขึ้นสู่แดนเทพทั้งที่พวกเขาเป็นคนธรรมดาเมื่อขึ้นไปแล้วก็จะเป็นแค่เทพธรรมดาเทพระดับ100เนาะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแต่หลิงจือเฉินทั้งที่ไม่มีพลังวิญญาณอะไรเลยในช่วงภาค3นะครับแต่ในช่วงภาค 4.5 กลับเป็นเทพขั้นหนึ่งแล้วก็มีพลังต่อสู้แบบกึ่งราชันเทพหรือว่าประมาณ140 กว่าๆเลยเนาะซึ่งสูงมากนะครับสำหรับเทพขั้นหนึ่งเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับชื่อหลิงจือเฉินเนื้อเรื่อง soulland 3ตำนานราชามังกร soulland 4สุดยอดการต่อสู้และ soulland 4.5 ภารกิจปีศาจสวรรค์อายุใน soulland 3คือ27 ปี soulland 4 10,000 ปีและ soulland 4.5 ประมาณ 11,000 ปีพลังวิญญาณใน soulland 3พลังวิญญาณเท่ากับ0 soulland 4พลังวิญญาณประมาณ117และ soulland 4.5 พลังวิญญาณ120นะครับสังกัด soulland 3สำนักถัง soulland 4โรงเรียนเช็คศาลาเทพสมุทรตำแหน่งใน soulland 3คือหัวหน้าฝ่ายวิจัยอาวุธพลังวิญญาณของสำนักถังตำแหน่งใน soulland 4คือประมุขหอเทพสมุทรพลังของเธอก็คือหุ่นจักรกลระดับเทพฉายาไม่มีเนาะเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นราชทินานามพรหมยศเนาะวิญญาณยุทธก็ไม่ทราบไม่มีการบอกมาวงแหวนวิญญาณยิ่งไม่มีเลยครับคนที่แอบชอบก็คือถังอูหลินนั่นเองเขาบอกว่าหลิงจือเฉินเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยของสำนักถังเป็นลูกสาวบุญธรรมของชาวเตอจื้อเธอเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยของสถาบันวิจัยของสำนักถังต่อมาใน soulland 4เธอกลายเป็นประมุขหอเทพสมุทรเธอมีชีวิตอยู่มายาวนานนับหมื่นปี เนื่องจากเธอเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นหุ่นจักรกลทั้งหมด โดยที่พลังต่อสู้ของเธออยู่ในระดับ 117 ในช่วงภาค 4 และภายหลังเธอได้พลีชีพตัวเองเป็นกระสุนปืนใหญ่ พลังวิญญาณยิงใส่ราชินีแดง ได้รับการชุบชีวิตใหม่และได้ขึ้นสู่แดนเทพโต้หลัว โดยตรงและมีระดับการฝึกฝนอยู่ที่ระดับ 120 หรือเป็นเทพขั้นหนึ่งหลิงจือเฉินเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์ร้ายใจร้อนปากไว เธอเสียพ่อแม่ของเธอไปเพราะเหตุระเบิดจากงานวิจัยของสำนักถัง ตัวเธอเองเกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธไร้ประโยชน์ที่ไม่มีพลังวิญญาณแม้แต่ขั้นเดียว เธอมีความรักความหลงไหลในงานวิจัยอย่างมาก โดยเฉพาะระเบิดพลังวิญญาณแดนสวรรค์นิรันดร์กาล ซึ่งเป็นผลงานวิจัยที่พ่อแม่ของเธอ มีส่วนร่วมสร้างไว้ก่อนที่พ่อแม่ของเธอจะตายลงเพราะเมื่อเธอได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับ แดนสวรรค์นิรันดร์กาลเธอเหมือนได้เห็นพ่อแม่ของเธอในงานวิจัยนี้ในช่วงท้ายภาค 3 เธอได้หลอมรวมแดนสวรรค์นิรันดร์กาลเข้ากับหุ่นจักรกลระดับเทพให้หุ่นจักรกลเป็นฐานยิงปืนใหญ่และได้ยิงใส่ค่ายกลโลหิตสังหารเทพเป็นครั้งแรกหลังจากยิงแดนสวรรค์นิรันดร์กาลครั้งแรกเธอได้เสียชีวิตจากแรงกระแทกที่รุนแรงเพราะว่าร่างกายเธอเป็นร่างกายมนุษย์ธรรมดาไม่ได้แข็งแรงแบบวิญญาจารย์เนาะแต่เธอก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาโดยพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยาลี่และยาลี่ก็บอกกับเธอว่าเธอจะไม่สามารถยิงแดนสวรรค์นิรันดร์กาลได้อีกไม่งั้นเธอจะตายจริงๆและไม่มีใครช่วยเธอได้การยิงครั้งที่2คือเธอใช้ตัวเองเป็นกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้าหาจอมจักรพรรดิห้วงลึกพีชีพพร้อมจุดระเบิดแดนสวรรค์นิรันดร์กาลอีกครั้งหวังเพียงอย่างเดียวว่าอยากจะให้ถังอูหลินรอดชีวิตหลังจากเธอพีชีพแล้วก็ช่วงหลังสงครามถังเฮ่าก็ได้ชุบชีวิตเธอขึ้นมาเนาะทีนี้หุ่นจักรกลแล้วก็แดนสวรรค์นิรันดร์กาลของเธอก็หายไปด้วยนะครับชุบเธอขึ้นมาเป็นมนุษย์ปกติที่แข็งแรงเลยเนาะอันนี้คือสิ่งที่เกิดที่นิยายอธิบายไว้ในฉากที่เธอพีชีพนะครับก็คือทัพมนุษย์ก็จัดตั้งทัพแล้วก็มีขบวนรบอยู่ห่างไกลเนาะถังอูหลินมีคนเรียกถังอูหลินจากระยะไกลเสียงของเธอดังไปไกลทั่วสนามรบมีแสงสีชมพูพุ่งจากดินขึ้นฟ้าและพุ่งตรงเข้าหาจอมจักรพรรดิห้วงลึกที่เพิ่งหลุดพ้นจากทักษะหลอมรวมความรักสถานฟ้าข้ารักเจ้าหลังจากนั้นก็เกิดระเบิดอันรุนแรงแสงสีเงินสว่างไสวไปทั่วแดนเหนือก็จะประมาณนี้เนาะก่อนที่เธอจะพีชีพเธอก็บอกรักถังอูหลินไปนะครับและในภาค 4 หลังจากที่ถังอูหลินได้ความทรงจำกลับคืนมามีการเฉลยว่าเธอแอบรักถังอูหลินและยังคงรักถังอูหลินมายาวนานกว่าหมื่นปีเธอเฝ้าคอยปกป้องดูแลโรงเรียนและเมืองเช็กที่ถังอูหลินรักแทนถังอูหลินที่เลือกที่จะจากโลก douluo ไปในช่วงปลายภาค 3 ตำนานราชามังกรเนาะก็คือเธอคอยเฝ้าดูแลโรงเรียนและเมืองเช็กมาโดยตลอดเลยนะครับ ในชีวิตเธอเธอตาย3ครั้งเนาะทั้ง3ครั้งก็ตายด้วยการระเบิดทั้ง3ครั้งเลยครั้งที่1คือตายเพราะเป็นฐานยิงปืนใหญ่ ครั้งที่2และครั้งที่3คือระเบิดตัวเองนะครับครั้งที่2ระเบิดใส่จอมจักรพรรดิห้วงลึกแล้วครั้งที่3ระเบิดใส่ราชินีแดงเนาะเธอเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีพลังวิญญาณสู่การเป็นเทพขั้นหนึ่งของแดนเทพ douluo ก็แทบจะเป็นคนคนแรกเลยเนาะที่เป็นคนธรรมดาแล้วขึ้นเป็นเทพได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับหลิงจือเฉินถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ